คุณที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮงยืนหนึ่งในเรื่องโชคลาภจากอิทธิพลของไพ่นางมณโฑเจ้าหญิงถ้วย เจ้าชายถ้วยพระรบ และนางสวาหะ โดดเด่นเรื่องธุรกิจการค้า จิวเวลรี่ เสื้อผ้า มีช่องทางธุรกิจใหม่ๆ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม การงานดีโดดเด่นมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน แต่ต้องระมัดระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดเสียหายในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตรวจดูให้รอบคอบ ปลายสัปดาห์เงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา มีสภาพคล่องแต่ไม่เหลือเก็บนะครับ ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่า นำโชคมาให้ คนโสดพบรักจากการเดินทางและจากเพื่อนเก่าคนในสังคมเดิม ที่มีคู่ต้องระมัดระวังอารมณ์และคำพูดของตัวเองในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า และ สามสิบ นะครับ ดูแลเอาใจใส่คนที่เรารักด้วยครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ต้องระมัดระวังสุขภาพโรคเก่ากำเริบและโรคเรื้อรัง ทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล แปด ห้า เก้า สาม เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญถวายผ้าไตรบริจาคเสื้อผ้าให้ผู้ยากไร้ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอิราชาคตะรสาสิบห้าจบ และสวดมหาจักรพรรดิ เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวา อิทธิพลของไพ่นนทกสิ้นฤทธิ์สิบดาบ หนุมานครองเมือง สี่คฑา พระแม่โพธิ์ศพ เจ้าหญิงเหรียญ เฮงยืนหนึ่งธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจเกษตร เกษตรแปรรูป และงานด้านการเกษตร โดดเด่นเป็นพิเศษครับ ต้นสัปดาห์ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุซ่อมรถยานพาหนะ ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวา เมาไม่ขับ หลับบ้านเพื่อนดีกว่านะครับ งานประจำมีข่าวดี เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้ใหญ่ส่งเสริม สัปดาห์สุดท้ายของปีนี้โดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับงานประจำครับ การลงทุนได้คู่ค้าดีมีผลกำไร สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารมีโอกาสขอพรองค์พระแม่ธรณี องค์พระแม่ลักษมี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวา ใครที่โสดพบเจอความรักแบบไม่คาดฝันครับ ที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ข่าวดีของครอบครัว มีบุตร ซื้อบ้าน มีทรัพย์สิน ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม คุณที่เกิดวันอังคารต้องระวังสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูก ทิศใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล เก้า สอง ห้า หก เป็นชุดเลขมงคล บริจาคซื้อที่ดินเพื่อสาธารณกุศล วัด โรงเรียน เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคาถาติหังจะโตโรทินังทั้งหมดแปดจบและสวดมังคลปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางวัน อิทธิพลของไพ่พระอิศวรราชาดาบภาพลวงตาเจ็ดดาบทศกัณฐ์เจรจาพาลีสิบคฑา เฮงยืนหนึ่งงานราชการทหารตำรวจโดดเด่นแต่ต้องระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดล่าช้าได้นะครับโดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวา ส่วนการเงินที่คิดไว้มีเกณฑ์ล่าช้าไม่เป็นอย่างที่หวังต้องเตรียมแผนสำรองไว้ก่อนครับ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคมผู้ชายผิวขาวอายุมากกว่าผู้หญิงผิวขาวอายุน้อยกว่านำโชคดีมาให้ครับความรักสัปดาห์นี้ต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนที่มีครอบครัวแล้วต้องระวังสุขภาพของคนรักและสมาชิกในครอบครัว ช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคุณที่เกิดวันพุธกลางวันมีลาภลอยฟลุกๆจากการเดินทางและคนใกล้ชิดด้วยครับทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล สาม เก้า หนึ่ง หก เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงบริจาคหลอดไฟเทียนไขให้วัด ชำระหนี้สงฆ์เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมดสิบเจ็ดจบและสวดรัตนปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวา ไพ่พระตรีมูรติราชาเหรียญเก้าถ้วยสุครีบและพาลีสองคฑา เฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ได้แก่คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ สัปดาห์นี้วันพุธกลางคืนขอพรพระตรีมูรติ เรื่องความรักความสัมพันธ์และเรื่องของโชคลาภครับที่ยังโสดพบเจอความรักที่พัฒนาเป็นคู่ได้คนใกล้ชิดและการเดินทางนำโชคดีในเรื่องความรักมาให้ที่มีคู่แล้วมีข่าวดีขยายครอบครัวแต่งงานมีบุตรผู้ใหญ่ส่งเสริมสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธกลางคืนมีโชคจากเพื่อนและคนใกล้ชิดผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่าผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคดีมาให้ครับการลงทุนผลตอบแทนคุ้มค่าสุดๆและยังมีเกณฑ์ได้รับผลกำไรงอกงามดีธุรกิจบริการธุรกิจออนไลน์ธุรกิจขนส่งโดดเด่นเป็นพิเศษครับสุขภาพระวังกล้ามเนื้อกระดูกและของมีคม ทิศตะวันตกทิศเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล หนึ่ง หก แปด เก้า เป็นชุดเลขมงคลหมายถึงมีหนทางรวยเป็นที่หนึ่งและประสบผลสำเร็จยั่งยืนยาวครับ ทำบุญคนชราผู้สูงอายุเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดคัพพุทธปันทูธรรมวคะทั้งหมดสิบสองจบและสวดเมตตาปริตเป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ได้อิทธิพลของไพ่พระลักษมี ราชินีเหรียญ ไพ่ห้าถ้วย ทศกัณฐ์แพ้ความ ไพ่สามดาบ พาลีชิงนางมณโฑ เฮงยืนหนึ่งเรื่องธุรกิจการค้ามีผลกำไรดีครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีสวดโอมมหาลักษมีวิษณุปริเยนมัต บูชาด้วยดอกบัวสีชมพูหรือสีแดงครับ การเงินมีสภาพคล่อง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวา มีข่าวดีเรื่องธุรกิจการค้าช่องทางธุรกิจใหม่ๆ ผู้ใหญ่ส่งเสริม ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวา ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุมากกว่า ผู้ชายขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า นำโชคที่ดีมาให้ครับ ระมัดระวังช่วงต้นสัปดาห์ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา เกี่ยวกับเอกสารสัญญาผิดพลาด รวมไปถึงระวังเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคนรอบตัว ช่วงนี้ถอยหลังคนละก้าวฟ้ากว้างไกลให้อภัยกันไว้ดีกว่า โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ธันวาคมครับ สัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีระวังเรื่องสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูก และอันตรายจากของร้อนของมีคม ทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคล สอง หก สาม เก้า เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญบริจาคโลหิต บริจาคอุปกรณ์การแพทย์ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวด พระสัมสัมวิสาเพพะทั้งหมด สิบเก้า จบและสวดขันธปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ได้อิทธิพลของไพ่ราชินีดาบพระแม่อุมาเทวี ไพ่เก้าดาบวิตกนางสีดา ไพ่พระฤาษีชนก เฮอร์มิต เฮงยืนหนึ่งงานราชการครูอาจารย์นักวิชาการ รวมไปถึงงานด้านบันเทิงโดดเด่นผู้ใหญ่ส่งเสริม การสอบการแข่งขันสำเร็จดี สัปดาห์นี้กรี๊ดสิครับ รออะไร ธุรกิจการค้าได้คู่มิตรดี บริวารสนับสนุน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคม ต้องระวังงานประจำ มีแรงกดดันแบบสุดๆ แต่มีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน เห็นแวว มีความก้าวหน้า ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคมาให้ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ซ่อมรถยานพาหนะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ความรักมีเรื่องให้กังวลใจจากการคิดไปเอง ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ สบายๆ นะครับ อย่ากังวล คนโสดเจอคนถูกใจ อายุมากกว่า สุขภาพระวังปวดหัว ไมเกรน กล้ามเนื้อกระดูก ทิศเหนือทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศมงคล หก สอง เก้า สี่ เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงการเงิน การงาน ราบรื่น คำพูดน่าเชื่อถือ ทำบุญบริจาคโลงศพ ผ้าห่อศพ ทำบุญกับผู้ที่สูญเสีย เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวด วาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จบ และสวดโมละปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจ ให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ได้อิทธิพลของไพ่หนุมานปราบไมยราบหกคฑา พระรามแผงสอนหนึ่งดาบ พาลีพบนางมนโทสองถ้วย เฮงยืนหนึ่งเรื่องความรักงานประจำผลงานโดดเด่นครับ สัปดาห์นี้ยังมีเรื่องให้ตัดสินใจในงาน เดินหน้าลุยคุยกับนายได้เลย มีเกณฑ์สำเร็จดี ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ความก้าวหน้ารออยู่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวา มีเกณฑ์ตัดสินใจในเรื่องของความรัก ระมัดระวังอุบัติเหตุวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า และ สามสิบเอ็ด ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ยานพาหนะ สุขภาพสัปดาห์นี้ระวังทางเดินหายใจปอดหลอดลม ธุรกิจการขาย การตลาด การติดต่อสื่อสาร ธุรกิจขนส่ง ธุรกิจบริการ โดดเด่นเป็นพิเศษ และยังมีโชคจากเพศตรงข้ามและการเดินทางอีกด้วยในสัปดาห์นี้นะครับ ผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้ชายผิวสองสีรูปร่างสันทัดอายุมากกว่า นำโชคมาให้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคล เจ็ด แปด เก้า สอง เป็นชุดเลขมงคล ทำบุญทุนการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดโสมานกะริถาโททั้งหมด สิบ จบ และสวดวัตตกะปริต เป็นการยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต คุณที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ได้ไพ่แปดคฑาหนุมานถวายคันศร ไพ่พระนารายณ์ราชาคฑา ไพ่นางอัปสรเจ็ดถ้วย เฮงยืนหนึ่งในเรื่องโชคลาภการเงินได้ของถูกใจ สัปดาห์นี้สวดโอมวิษณุเวนมัต โอมวิษณุเวนมัต โอมวิษณุเวนมัต หเรกิสนะกิสนะกิสนะ หเรหเร หเรราม หเรราม รามราม หเรหเร องค์พระนารายณ์พระวิษณุประทานพรให้ครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคมได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ เจ้านายส่งเสริม สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมนี้ คุณที่เกิดวันอาทิตย์ยังมีโชคลาภจากการเดินทางจากคนใกล้ชิด ผู้ชายผิวสองสีเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่า ผู้หญิงขาวเจ้าเนื้ออายุมากกว่านำโชคมาให้ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม เงินเข้าเหมือนสายน้ำไหล แต่เงินออกไปเหมือนสายน้ำหลาก ไม่เหลือเก็บเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีด้วย ด้านธุรกิจความงาม ธุรกิจบิวตี้ ธุรกิจขนส่ง บิวตี้บล็อกเกอร์ โดดเด่นเป็นพิเศษ รับทรัพย์แบบจุกๆไปเลยครับ ความรักพบเจอจากเพื่อนแนะนำและจากการเดินทาง สุขภาพระมัดระวัง ความดัน เส้นเลือด ปวดหัว เวียนหัว ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ และทิศใต้เป็นทิศมงคล หก แปด เก้า หนึ่ง เป็นชุดเลขมงคล หมายถึงประสบความสำเร็จ ร่ำรวย และมีชื่อเสียง ทำบุญบริจาคค่าน้ำ ชำระหนี้สงฆ์ สร้างห้องน้ำ เป็นทานบารมีอย่างยิ่ง สวดอวิสุนุสสานุติทั้งหมด หก จบ และสวดทัชคปริต เป็นการยกระดับจิต เพิ่มพลังใจให้พลังชีวิต ทุกเช้าวันจันทร์เราพบกันกับดวงประจำสัปดาห์ วันไหนดวงปัง วันไหนต้องระวัง ต้องมาฟังกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊ง และกดติดตาม ส่งต่อพลังบวกดีๆให้กับคนที่เรารัก และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ จันทร์หน้าพบกันครับ สวัสดีครับ